สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับช่องคอยเสือโอนะครับ วันนี้มากินผัดมาม่าครับ ผัดกะเพราผัดมาม่าผัด ขี้เมาผัดกะเพราผัดกะเพรามาม่า แล้วมีไข่ แล้วก็มีของเสริมนะครับ มี เห็นนะ ไอ เนื้อแดดเดียวครับ มีสองสามตอนนะมาพี่น้องทำแซ่บน้ำกันครับ ไม่ต้องเอาหลายครับลุยกันเลยดีกว่าเฮามา โอ้ยนี่พี่น้องไข่ ไข่เยิ้มๆเนี่ยอืม ซูมให้เบิ่งเหลือเกิน อืม เยิ้มเลยพี่น้องอืมนะ มา ลุยเลยครับ อืม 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 ฮ่า หอน ฮ่า อืม ว้า อืม จิตจัด นี่เป็นสูตรของคอยเซโอนะครับ ผู้ใดเฮ็ดยังสีนะบอกกันแน่เด้อครับเม่นมาบอกกันแน่เด้อผู้ใดเฮ็ดคือสูตรคอยเซโอเนี่ย อืม มันมีกวางตุ้งครับเนี่ย ตุ้งหน่อย แก้เผ็ด สุดยอด อื้อหือ เด็ดเดียว อืม เข้มข้น เผ็ด แล้วก็หืมเนี่ย ไข่แบบเยิ้มๆนะทุกคนโอ้ย เหนียวๆเลยเนี่ย อืม อ๋อร้อน อืม อืมรสชาติดี ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องสูตรผมเนี่ย อืม มันแซ่บเด้พี่น้อง บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่รู้ครับบ่ซิมก็บ่รู้เว้าได้ก็ บ่เห็นภาพเนาะ สัมผัสบ่ได้ต้องเฮ็ดเองครับ สูตรผมเดี๋ยวผมสิเขียนรายละเอียดให้ เบิดเลยนะครับในรายละเอียดของวิดีโอไป ครับแต่คลิปครับ ได้ผู้ใดสนใจก็ลองทำตามเด้อครับ ผู้ใดเป็นนะครับมักจับตะเกียบเพื่อผม <laughs> ติดเป็นนิสัยแล้วมั้ง อืม ส่วนเอาส่วนเอาแล้วพี่น้องอืมพูด จะเบิ่งครับอืม เครื่องครบเครื่องแน่นสุดยอดสูตรผมนี่บ่ใส่น้ำตาลนะครับ อืม คะน้า กะเพรามาม่าอื้อหือพริกอ่อนอีก อืม แล้วก็มีสันในครับเราเลือกสันในนุ่มๆครับผัดลงไปจะข้าวผัดกะเพราจะข้าวครับโอ้โหจะนุ่มมากบอกเลย สันในของหมูครับเป็นส่วนที่ นุ่ม และไร้มันคนจะนิยมไปทำลาบครับแต่ผมเอามา ใส่ผัดกะเพรามาม่าครับ แซ่บอย่าอย่าให้อย่าผัดแห้งจนแห้งเลยครับ มื้อนี้บ่มีน้ำแข็งครับเอือกเลยเฮา สุดยอด ครับ